ไม่บ่อยนักนะครับ ที่เราจะได้เห็นวัวที่มีสีขาวโอโมอย่างนี้ มันคือวัวสายพันธุ์ White Park มันเป็นวัวสายพันธุ์โบราณที่มีต้นกำเนิดมาจากสหราชอาณาจักร โดยเชื่อกันว่ามีการเลี้ยงมานานกว่า หนึ่งพัน ปี และในอดีตก็ยังถือว่าเป็นวัวศักดิ์สิทธิ์และถูกใช้ในพิธีกรรมต่างๆ อีกมากมายนะครับ โดยส่วนมากแล้วมันจะมีสีตัวที่เป็นสีขาวเหมือนอย่างที่คุณเห็นตอนนี้ครับ แต่มันก็จะมีจุดดำรอบหู ตา จมูก ซึ่งจุดดำนี้อาจพบที่ปลายหางแล้วก็กีบเท้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยตัวผู้เมื่อโตเต็มวัยจะมีน้ำหนักอยู่ประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน กิโลกรัม ส่วนตัวเมียจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ถึง เจ็ดร้อย กิโลกรัม โดยวัวสายพันธุ์นี้จะมีนิสัยที่รักสงบไม่ก้าวร้าว ทนต่อสภาพอากาศที่หลากหลาย และเหมาะสมกับการเลี้ยงแบบปล่อยในทุ่งหญ้า สามารถปรับตัวในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากได้ เช่น ในพื้นที่สูง หรือในสภาพอากาศที่หนาวเย็น โดยเนื้อของวัวสายพันธุ์นี้มีคุณภาพที่ดี ให้รสชาติที่เข้มข้นและมีเนื้อสัมผัสที่นุ่ม แต่จะให้ปริมาณนมไม่มากเท่ากับวัวสายพันธุ์อื่น แต่ในขณะเดียวกันนมของมันจะมีคุณภาพที่สูงเลยทีเดียวนะครับ